หมู่บ้านนี่ได้ยินข่าวว่าไปไสมาหมู่บ้านคือเมื่อก่อนก็
เมื่อวานนี่ไปเป่าพี่น้องไปรักษาอันเขาจะเรียกว่าหยังก็รักษาอันพื้นบ้านเฮาหมอพื้นบ้าน
พื้นบ้านรักษาหลายๆอย่าง
แม่นแม่นรักเอาควบคู่กันทั้งหมอปัจจุบันเนาะทั้งหมอปัจจุบันเลยกับหมอพื้นบ้านนำ
อืม
ฐานะตอนนี้ถ้าหายนะพี่น้องสิบ่รู้น้ำหายน้ำย้อนหยังเด้คือเอา
อืม
มันหลายอย่าง
ถูกทางเฮาเอาทั้งสมุนไพรทั้งนั้นนี่เฮาก็กินได้หลายอย่าง
ใบมะละกอกระต้มแม่นบ่ค่ะ
แม่นแม่เราก็กินต้มกินไหมพี่น้อง
ยิ่งได้ยินข่าวว่าพระเอกหนังตายด้วยโรคมะเร็งยิ่งย่านคักบัน
วาย คิดแล้วพี่น้องไอ้นอนก็บ่รับพุ่นน่ะ
อืม
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ
แน่มึงนาลูกพี่น้องลูกคอย
เพิ่นก็หน้าตาหล่อๆอยู่เนาะอายุ 38 39นึงเพิ่นก็ไปแม่ไอ้คุณออมแม่
แม่นแม่นจ้ะ แม่นแม่น จ้ะ
โอ้ยเนาะ
เฮาก็กินรสแล้วกินหยังก็ได้หายย้อนหยังก็ยาถอยว่าจะหายเนาะ
แม่นจ้ะ วันนี้ก็เลยไปเป่าน้ำปูเมื่อวานก็เลยพาขี่รถไปกับลูกขี่รถมอเตอร์ไซค์นะจ้ะไปใกล้ๆนี่แหละ
อืม
ไปแล้วก็เลยไปเป่าน้ำเพิ่น ก็ไปเป่าแล้วเพิ่นก็มีน้ำเพิ่นเป่าแล้วเพิ่นก็มันมีน้ำเปล่าไหมเพิ่นก็มี
จ้า
อืม
คาถาหยังของเพิ่นแหละ
จ้า
เพิ่นเอามาจุ่มจิบบ่หรือจังไดโอ้เพิ่นให้กิน
เพิ่นให้กิน แม่นกินเข้าไปกินปุ๊บปะนี่แมวได้กลับมานั่งเล่นน้ำหมูอยู่หันอยู่ในหน้าร้านค้านะ
โอ้เพิ่นมันยาให้กิน อืม
จ้า
ไปนั่งเล่นบัดนั่งไปทางมาอยากขอโทษแล้วพี่น้องอยากขี่อยากหักไหมคืออยากหักออกไหม
อืม
ก็เลยเขาเป็นยังว่าเป็นยังวะ
เพราะว่าเฮากินยาเข้าไปแล้วไล่
มันบ่เป็นยาเป็นน้ำเปล่า
เป็นน้ำที่เพิ่นมันให้เป็นยาน่ะ
แม่นเพิ่นก็มีคาถายังเพิ่นแหละเ
อืม
อ่า
พิ่นเป่าเขาแล้วแล้วเพิ่นก็มันที่มันเหลือจากเป่าเพิ่นเลยให้ข่อยกิน
อ่าอ่า
ข่อยกินแล้วข่อยกลับมาข่อยอยากขี่อยากหักข่อยเลยเข้าบ้านนอน
จ้า
เข้าไปก็โอ้ยก็ทั้งกินยาทั้งกินยาพื้นบ้านทั้งกินยาหมอเนาะ มันก็รับเลยพี่น้องก็นอนรับเลยแล้ว
นอนจักโมง
โอ้ยบ่แม่นทุ่มนึงก็รับเลยบ่จ้ะ
รับทุ่มหนึ่งไปตื่นตีได้บัดนี้
ตื่นตี 2กว่าๆฝันแล้วสะดุ้งตื่น
อื
อ๋อนอนยาวเลย
ม
นอนยาวเลยไหมจ๊ะ
แสดงว่าข้าวเย็นบ่กินใช่ไหม
กินหน่อยหนึ่งซูนให้พ่อบ้านห้องกากากแต่พ่อบ้านจะกินเขา
อืม
คือเจ้าของเวียนหัวอยากหักยังก็เลยฝากกินเขาไหมพี่น้องกินเขาให้มีแห้งเจ้าของเลยนอนบัดนี้
อืม
นอน
ไปกินยานอน พอนอนแล้วบัดนี้ พอนอนแล้วฝันพี่น้องเอ้ยมันเป็นอันนี้ความฝันเนาะเว้าสู่กันฟังฝัน ว่าอัน ฝันอ่ะตอนไปในความฝัน ไปเป่านี่แหละเพิ่นเลยห้ามเสลียงขึ้นมาจากมันเป็นถงนา
จ้า
แต่ว่าข่อยบ่รู้ว่าอยู่หันมันมีหยังเขาบ่รู้นะแต่มันเป็นถงนามันลงไปมันเป็นถงนาเลย นะลุงเฮง อ๋อปิดเลยลุงเฮงปิดเลยจ้ะ เสียงดังเสียงก็เปิดกระตุกบัดนี้มันเป็นถงนา คือภาพไปที่แนมเห็นไปเลยเฮาแนมเห็นเลย ว่าเพิ่นห้ามกันมาแต่ขึ้นมาแต่ถงนานั่นที่ข่อยไปเป่ามานะ
อืม ห้าม
หามน่ะสี่คนสี่คนหาม
อีกคนหนึ่ง
เป็นเสลียงใหม่นี่พี่น้องบ่แม่นว่าเป็นเงินเป็นหยังเลยเป็นเสลียงใหม่เฮานี่
จะเลี้ยงไม้ไผ่เฮาคือตาแค่
แม่นแม่นเป็น
เพิ่นนุ่ง
น้อยเนี่ย
แม่นแม่น
เสื้อบ่
บ่ใส่เสื้อสักคน
มีแต่ผู้ชาย
แม่นแล้วก็นงจงกระเบน
จงกระเบน
บ่แม่นสีแดงจงกระเบนเป็นสีเลือดหมูสีดำๆคือเลือดสีน้ำตาลน่ะแม่
สีค่ำๆอืม
น้ำตาลออกดำๆอ่ะนะแม่จ๊ะ
อ่า
อืม
วันนี้น้ำแต่คำไม่เฮาก็เรียกน้ำตาลแก่ซะเนาะน้ำตาลอันนี้
เออประมาณนั้น
คนที่นั่งเพิ่นแต่งตัวแบบไหนคนที่นั่ง
บัดนี้คนที่นั่งข้างบนนี่ ใส่คือกัน แต่ว่าต่าง
ใส่โจงกระเบนคือกัน
แม่นต่างแต่เพิ่นบ่ต่างแต่เพิ่นมีอันมีอิหยังก็มีสอยอิหยังนี่
มีใส่สมานไขว้ยืงสิเห็นบ่
เออสอย แม่นต่างแต่หมู่ต่างแต่ตรงนั้น
ไขว้ ใส่ขวา
เพิ่นเป็นเจ้าเมืองที่สนะ
สิบ่รู้คือกันว่าเป็นหยังแม่จ๊ะ
เป็นผีภูมิอยู่หันเนาะ
แล้วก็พากันเลาะเลาะเลาะมาตามถนนใหญ่ในความฝันเห็นบ่เลยเด้
เพิ่นอยู่อีกภพหนึ่ง อ่า
นี่คือเฮาไปนำเพิ่นในความฝันน่ะ
อืม
เออเออ
นะ เพิ่นเห็นแนวเห็นบ่ก็บ่รู้เลยจ้ะมาฮอดแล้วเพิ่นก็มาฮอดบ่เพิ่นมาหยุดบ่งันบนหัวที่เพิ่นค่อยนอนข้างล่างเนาะนอนอยู่ข้างล่าง
เพิ่นเขามาซอยเฮ็ดยาแดงนี่บ่
อืม
แม่นนี่จ้ะเพิ่นก็พาเพื่อนยามาป้องบนข่อยนอนหัวนอนไปเลย
มองหน้าต่างอะ
แม่น
มา
เธอได้เปิดหน้าต่างนอนบ่
วางเสลียงลงหัน
แม่นจ้ะ
แม่น้องระดาได้เปิดหน้าต่าง
บ่ได้เปิดหน้าต่าง
บ่ได้เปิด
อ่า
ก็นอนบัดนี้เพิ่นก็เลยเว้ากันหลายอย่างเนาะข้อยก็จำบ่ได้เพิ่นเว้าหยังกันนะเพิ่นมีแต่เพิ่นได้ยินแต่เพิ่นว่า มึงบอกอีนี่หน่อยนี่อีนี่หน่อยนี่นี่หูนี่นี่เขาอยู่ในหัวนอนมันได้ยินเบิดเขาเว้าหยังนะมันได้ยินเบิดเราอะ
อืม
ว่าโลดสู้จะบอกไปโลดสู้ได้หยังบอกมัน เพิ่นว่าแน่ผู้ที่อยู่ในเทิงเสลียงเว้านะ
อืม จ้า
อืม
พอวางลงก็เจ้าก็ยืนพากันยืนอยู่นะยืนกันนะ และผู้ที่นั่งข้างบนแล้วเอิ้นใส่คอย อีนี่หน่อยน่ะนะมึงกูรู้มึงได้ยินทุกกูเว้าเราอะ
อืม
มึงฟังเอาเด้อเราอะ
อืม
กูสิบอกเลขมึงคุณว่าจังซี่
อืม
คือข่อยเป็นคนที่อธิษฐานตลอดคือเวลาที่เป็นผีเป็นเทวดาหยังก็สั่งเวลามาหาข่อยหรือจะให้ข่อยเห็นหยังให้ กรุณาบอกเลขข่อยเป็นโตอย่ามาให้ข่อยแปลข่อยสิบอกนี่ตลอดเลยเพราะว่าข่อยเป็นคนโง่เป็นคนอันนี้เป็นคนตีเลขบ่เป็นข่อยว่า
อ่า พอบอกเพิ่นแล้ว
ให้เป็นโต
อืม
ให้เป็นโตโลดถือกระถือบ่ถือกระยามันแม่นข่อยสิอธิษฐานอย่างนี้ตลอด
เลย อธิษฐานแต่แบบนี้
เพิ่นก็ว่านี่สู้บอกมันโดดอีนี่มันฮู้จักคนหลายเพิ่นว่าข่อยก็สะดุ้งตรงว่ามันฮู้จักคนหลาย
บ่หลายในเจ้าของช่องเนาะ
เออมันฮู้จักคนหลายสู้จะได้หยังบอกมันนี่
อืม
อืม
แต่โทษเด้อพี่น้องเพิ่นเว้าบ่ม่วนเด้เขาสิเว้ากูมึงเลย
อืม
วันนี้คอยกันในความฝันก็นอนในความฝันก็ยังนอนฟังก็จะเว้ากันนะคือเจ้าของบริรับเด้ลงเฮงในความฝัน
คือจังเป็นจริงนี่ติ
ในรับในฝันนี่เครื่องรับเครื่องตื่น
คือเครื่องรับเครื่องตื่นคือเฮาได้ยินเห็นภาพเห็นในตาของหูเฮาได้ยินหมดเลย
อืม
เพิ่นเลยว่าบอกมาเลยนี่เลขสิออก38เด้อ ถ้ามันออกตัวนี้กูสิมาบอกว่าซุมกูสิอยากได้หยังซุมกูสิมาบอกมึง
อืม
ก็สะดุ้งตื่นไปลงเฮงก็ซ้ำนั่นบ่มันบ่แม่นสิเว้าหลายเด้บอกแค่ตัวเลขแล้วก็ไปเลยแหม
อืม
เลขจะออก 38เด้อ
เดี๋ยวเขียนกันเขียนใส่สมุดตัวนี้นำ
แม่นจ้ะ
เพิ่นบอกว่าบนหรือ
กัน
บ่ได้บอกบนหรือล่างเพิ่นบอกแค่ว่าออกเลขออก38เด้อเพิ่นว่า
ลาง อืม
ข่อยก็เลยว่าโหสะดุ้งตื่นมาความอัน เขาเรียกอีหยังนะพี่น้องความอัน ความนี่ที่เจ้าของเป็นอัน อยากรู้อยากเห็นนะตื่นมายังไปแงะเบิ่งหน้าต่างเลยพี่น้องเอา
เนี่ยหน้าต่าง
มือนี่จิ้มหน้าต่างว่า
ว่าเพิ่นอยู่หันบ่
เพิ่นอยู่หันบ่ยังอยู่บ่ผู้ใด
อืม สิไปคอยแง้มๆเอาเบิ่ง
แม่นเขาว่าไปจะเอ๊ะกันก็จะสิเฮ็ดจังได๋สภาพเด้อ
เธอบ่ย่านหน้าเต็มหน้าต่างคือแม่นาคเลยบ่
จักตอนนั้นก็บ่รู้ได้จ้ะสิเฮ็ดจังไดแต่ว่าหน้าตอนนั้นความมึนน่ะความที่อยากรู้อยากเห็น
บ่ สุดยอดเลย
อืม
เจ้าของว่าเจ้าของจำได้คักเลยว่า
เพิ่นบอกแต่ว่าเลขจะออก38
มันสิออก38เด้อถ้ามันออกตัวนี้ซุมกูสิมาหามึงซุมกูสิบอกว่าซุมกูจะได้หยังว่ามึงรู้จักคนหลาย
แต่บ้านเลขที่หลังนี้คือบ้านเลขที่69หมู่3เนาะ
แม่นๆจ้ะ
เพิ่นมานี่
มื้อนี้พอเฮงสิรอแท้น้อเพิ่นว่ามื้อนี้
เพิ่นมานี่แล้วเพิ่นก็กลับเลยแม่นบ่
แม่นจ้ะคือเพิ่นบอกเลขแหละเพิ่นบอกว่าถ้ามันออกตัวนี้ซุมกูสิมาบอกมึงว่าซุมกูสิเอาหยัง แล้วก็หูเมือปั๊บเลยแหม
อยากได้หยังเพิ่นสิบอกทีหลัง
ข้อยก็มาจับเบิ่งโทรศัพท์เบิ่งว่าโอ้ยตี 2กว่า
ให้เลขออกตัวนี้จังสิมาบอกว่าอยากได้หยัง
แม่นแม่หนูก็เลยจับโทรศัพท์เบิ่งว่าโอ้ยตี 2กว่า
ก็สิบ่คือกันกับปู่ย่าอยู่หนองน้ำบ่เลขออกแล้วเพิ่นจังมาบอกเลยเนาะว่าเพิ่นอยากได้บ้านเนาะ
แม่นแม่นจ้ะ
เพิ่นมีแต่บอกว่าเลขจะออก 67เนาะตอนนั้นเนาะ
แม่น มากมากได้เลขคู่เดียวพี่น้องเอ้ยข่อยมากมากบ่แม่นว่าสิเด็กหลายคู่
ว่าเป็นจริงเพิ่นบอก38เด้อค่ะ แต่ว่า69นี่เป็นเลขบ้านนะคะ บ้านหลังนี้คือบ้านเลขที่
69/3เนี่ยบ่
69/3นะคะ
ทับ3
เพราะเป็นจริงเพิ่นมาบอกแล้วผีภูมิเพิ่นมาบอกว่าเลขจะออก38ถ้าเลขออกตัวนี้เพิ่นจะมาบอกที่หลังว่าเพิ่นต้องการหยังนะคะบ่รู้ว่าเพิ่นอยากได้บ้านหรืออยากได้รถเฮาก็บ่รู้นะคะ ต้องรอให้เลขออกก่อนเพิ่นบ่บอกได้บอกว่าบนหรือล่างนี่
ไปตลาดมา บ่บอกเลยจ้ะบนหรือหลังยังคำว่าห่วย
เธอก็บ่ถาม
ไว้ในความฝันเนาะคำเป็นเรื่องจริงก็สิ
ข้าตาย่าน
บ่ได้ย้านได้จ้ะเพิ่นบ่ได้มาเฮ็ดได้ย้าน แต่ก็รู้ว่าเพิ่นบ่แม่นฮักบ่ได้เป็นคนคือเฮา
อืม
ก็คิดดูว่าเพิ่นไปแล้วผู้เมือมานี่ยังไปจิ้มมันนะยังไปจิ้มหน้าต่างอะ เปิดออกมาว่าพ่อบ่ยังอยู่บ่ผู้ใด
ว่าเขาเจ้าอยู่บ่ฝันสมจริงมันบ่
แม่นจ้ะ แม่นข่อยบ่ข่อยแล้วรับตื่นๆข่อยว่า
อืม
ข่อยก็มาแง่เบิ่งบ่เห็นหยังข่อยก็ปิดหน้าต่าง
เครื่องรับเครื่อง รับเครื่องตื่นว่าเพิ่นอยู่บ่เลยมาแย้มหน้าต่างเบิ่งแต่ว่าความเป็นจริงตอนนอนน่ะปิดหน้าต่าง
แม่นๆจ้ะ แม่น
แต่ว่าในฝันคล้ายๆว่า เห็นเขาเจ้าหมดเลยคล้ายๆหน้าต่างเปิดนะบ่
แม่นๆจ้ะบัดนี้พ่อตื่นเช้ามานี่เรื่องจริงอันพี่น้องอันนี้เรื่องจริงเด้อพ่อตื่นเช้ามาข่อยก็ไปเป่าปกติคือ
ไป
อืม
ข่อยต้องไป
หาปู่อีก
ไป
หาอัน
ไปเป่า
ปูที่เป่านี่
น้ำหมอ
แม่นไปเป่าน้ำหมอบัดนี้คำแรกที่หมอทัก
อืม
อันนอนรับฝันดีโบราณเราจะเอิ้นข่อยแป้งเนาะแป้งนอนรับฝันดีโบราณเมื่อคืนมีคนไปหาหมอแล้วก็วางสิไหมข่อยก็สะดุ้งฮึแต่บ่ปากให้เราเป่าเรายังแล้วไหมเป่า
อืม อืม
อ่า
ยังแล้วแล้วข่อยก็เลยว่าปูข่อยฟันอยู่ดิ
อืม
ฟันเราก็เจ้าห้ามเสลียงมาเด็ดดีตอนที่เราสี่เรายังสี่วะนี่
อืม
ข้างล่างนี่บ่มีผู้ ข้างล่างก็ยังสี่ข้างล่างนี่พุ่มข้างล่างนี่ดีเด้ระวังสี่
อืมภูมิแสดงว่าผีภูมิอยู่หันเพิ่นมาบอกนำมาบอกฮอดบ้าน
แม่น แม่นไอ้พวกแข้งปวดขาน่ะแม่เพิ่นมา
อ๋อ
เงาเลขตัวนี้ไปบอกคนนะมันฮู้จักคนหลายเพิ่นว่าจังซี่นะอันนี้ก็บ่ฮู้เพิ่นมาหลอกหรือมันหยังก็บ่รู้จักเนาะอันนี้ก็
อืม โอ้ยอย่าหลอกต่อ FC กับกระเป๋าบางบางบางเบาแล้ว
พี่น้อง เห็นแล้วลุง
ให้งวด
บาง
เฮงพุ่นนะ
นี้เขาได้เถอะ
บางสอง
ล่างอย่างเดียวครับ
บ่เขาสองงวดแล้วเนาะ
8ดับบนนะ
ฝันหางเดียวฝันว่าผีผู้มาบอกนะคะ38นะคะบอก
ครับผมท่านผู้ชมนับตัวเลขของแม่น้องณดาครับ FC 3883กับกลับกันนำจักหน่อยครับแล้วก็บ้านเลขที่ครับ FC เนาะบ้านเลขที่6969ครับทับ3ทับ3ครับ FC 69/3ครับ
ค่ะท่านผู้ชมนะคะ ก็สำหรับท่านไหนนะคะ ที่สนใจอยากจะบูชานะคะ รูปปู่อันนี้รูปปู่นะคะท่านผู้ชม ที่แขวนอยู่หน้ารถนะคะ ก็สนใจทักแชท add มาหรือว่ากำไลหยกหินนะคะท่านผู้ชมสนใจทักแชท add ไลน์มาได้นะคะ ID Line S เล็ก T เล็ก3251 S เล็ก T เล็ก3251นะคะ บูชามาจาก ที่วัดของปู่ศิลานะคะ ธรรมอุทยานของปู่ศิลาสิริจันโทนะคะ สำหรับใครที่เข้ามาติดตามรับชมก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ สวัสดีค่ะ ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ